สวัสดีเนาะในวิดีโอนี้เ้าจะจมาแนะนำวิธีการลบขี้เหงื่อในคอมพิวเตอร์ของเฮาเนะาะเพื่อให้เต็มในซองซีของเฮาเนาะมีวิธีการใดๆเฮามาบ่งนํากันเลยเนาะนาทมิดเนาะเปิดหน้าจอแบบนี้หลังจากนั้นคลิกปุ่มวินโดว์ข้างไว้แล้วก็คลิก R เนาะหลังจากนั้นเราจะเห็นแอปรันเนึ้นมาเนาะ เราจะมาพิมพ์บอลโอเพนนี้พิมพ์เปอร์เซนต์แล้วก็เทม okay เปอร์เซนต์หลังจากนั้นคลิกโอเคหลังจากนั้นเราจะเห็นคีเงียงทั้งหมดในคอมพิวเตอร์นีน้ทั้งหมดมีอยู่4 1่0ั่อามสิอิเทมเนาะเดี๋ยวเราลองไปเบิร์ก่อนว่าทั้งหมดนี้มันถืออยู่จากกิ๊กเนาะ ทั้งหมดนี้มีขนาดาสองจุดศเก้ากิกเนาะหรือบางคอมพิวเตอร์ที่เราบ่กเคยลบมาก่อนนันจะลายกว่านี้เนะาะนั้นเราไปลบนำกันเลยเนาะ mm hmm. ทํานสาอีกคลิก c o n t r ร l a เนาะเพื่อเลือกทั้งหมดหลังจากนั้นคลิกซีดค้างไว้แล้วก็คลิกปุ่ม delete หลจากนั้นเราจะเห็นตัวนี้เนาะ,ะเห็นตัวนี้เรจะเอาคลิก yes เข้าไปเนาะ แล้วเขาจะมาคลิกติ๊กวันนี้เนาะแล้วไปคลิกอ่าคอนติเนียหลังจากนั้นเขารอทาเนาะเพื่อให้มันล่างทั้งหมดขี้เหงื่อในนี้เนะาะหลังจากลบแล้วเราจะมาคลิกติ๊กอีกทีนึ่งเราจะกคลิกอยู่เทอเรเกนะคลิกเข้าไปอีกวันนึงสำหรับวิธีการลบขี้เหงื่อในคอมพิวเตอร์ของเขาเนาะก็หมดเพียงเท่านี้เนาะเพียงแต่ให้ทุกท่านลองไปนำใส่มาคมของท่านลบ แล้วเราบ่เนาะ